สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องตั้นเหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะ คือเก่าจ้า นี่ค่ะ ว่าจะมามาดูหญ้ามันเนาะค่ะ ว่าจะมาเกาะหญ้าสโหนตอนที่มาดูที่แรกนะไม่เยอะพระเจ้าจอร์จค่ะ เบิงซอยนะคะ นี่คืออะไร นี่คือสวนมันจริงไหม หรือว่าสวนอะไร เบิ่งเอารถเด้อค่ะ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ดู ไม่รู้ต้นมันอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ จะทำยังไง โอ้ยพุ่นน่ะ มันกะพี่ลึก สิบ่มีฮอดเสือพุ่นบ่พี่น้อง กระดอกกระเดี้ย มือนั่นมือนี่เนาะค่ะ ครอบยากหลาย บ่มีเวลาคัก นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้เฮ็ดน้ำพอแล้วก่อนจังได้ออกมาเนาะจ้ะ เอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่นกินแล้วก็จังมาเนาะ นี่ค่ะ โพดพิลึก อันนี้คือ ไปก็มีเป็น <laughs> มีได้ฮอดป่องเฮาป่องเอ้อเบิ่งซอยกันเนี่ยจ้ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดู นี่คือป่ามันจริงไหม หรือป่าอะไร อันนี้คือหนามอะไร เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรหนามยมราบยักษ์บ่หนามยักษ์ ดู โอ้ย อันแนวปลูกเนี่ยมิเห็น อันแนวไม่ได้ปลูกนี่ โอ้ย ขึ้นเต็มเลย โปรดดู <laughs> ป๊าด อันนี้มันแม่นเห็ดกินบ่นี่ โอ้ย งวกไปงวกมาเห็นเห็ดจ้า ไม่รู้เห็ดอะไร เอฟ ซี ดู อันนี้คือเห็ดอะไรกินได้ไหม เดี๋ยวน้องตั้นกลับกลับกล้องหลังให้ดูก่อนนะค่ะ มันคือเห็ดอะไร เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดอะไร คือออกเยอะมาก
น่าสิคล้ายๆ
อ่า นี่
เป็นเห็ดกำปู
เหมือนจะเป็นเห็ดก้ามปูหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย อ้อหลายคัก กินได้บ่ช่างเทิด ฮะ
น่าสิได้ ได้ขุดขวดขุดเก็บไปแกงเป็นมก
นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร แต่ว่าช่างเทิดเพิ่นว่าเป็นเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดก้ามปูเนาะ โอ้ย หลายคักพุ่นน่ะ ป๊าด มีแต่ดอกงามๆพุ่นน่ะ อันนี้คือดอกเท่าแล้ว อ่า โอ้ย พุ่นน่ะ
โอ้ยไม่ได้เอาขาขอมาเลย
อันนี้คือกินได้ไหมคะ เอฟ ซี กินได้ไหม แต่ว่าช่างเทิดว่าน่าจะกินได้ นี่ค่ะ ลายคักพูดอะ เหลืองๆอยู่ด้านในกอหญ้า คือเห็ดทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่คือออกจากนี่ข้างล่างเปลือกไม้ เอาอะไรมาใส่เนาะ มีถุงยางปะ เอาบ่นี่เก็บเอาบ่นี่ บ่ โอ้ยหกคักหกแน่จ้ะ ตอนนั้นมาไม่มีนะ คือแปดหมดแล้วเนาะ <laughs> อันนี้คือสวนที่ติดกันด้านข้างเนาะค่ะ เพิ่น เพิ่นเพิ่งหา แต่ว่าช่างเทิดไม่มาสักที หาทางเข้าก็ไม่เห็น โอ้ยตายแล้ว จะทำยังไง นี่ค่ะหกคัก หกคักหกแน่ รกมาก ผู้ใดว่างเนาะจ้ะ มา มาเอาหญ้าซอยแน่จ้ะ ผู้ใดว่างเนาะ <laughs> มีใครว่างไหมเอ่ย มาเอาหญ้าซอยนะจ้ากระดอกกระเดี่ยพูนนะเห็นได้สิแล้ว ปานดงเสือ โอ้โห ตายแล้ว ฟ้ามืดฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก ฟ้ากับมืดพอฟ้าเนาะ ฝนก็ตกดีดีตกดีคักเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอตัวไป ไปถางหญ้าก่อนค่ะ ไปถางหญ้าหาต้นมันก่อน มันสิมีต้นมันพอต้นบ่เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดั่งปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ